บรรยากาศลมพัดเย็นสบาย มีเรือนั่งด้วยนะครับ เราไปนั่งตรง ริม อะไรว่าริมวัดใต้ เชิญชม ถ้ำเขาปูน เป็นทางเดินบันไดขึ้นไป ระหว่างสองข้างทางก็มีของขายนะครับ มีสินค้า ของฝาก ขาย ให้กับผู้ที่นักท่องเที่ยว มีทางรถไฟ เส้นทางสายมรณะ วิ่งผ่านตรงนี้ไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำแคว โอ้ปืนเยอะจัง
แหล่งสงคราม <laughs> อาวุธสงคราม
แหล่งอาวุธสงคราม <laughs> โหนั่งคุยกัน รถไฟมาพอดีเลยนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ โหยาวซะด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ฝรั่งเพียบเลย <laughs> โอ้ อันนี้ก็ยาวไปยันนู่น ทางที่จะไปเข้าวัด อันนี้ก็บันไดขึ้นเข้าวัดเหมือนกัน เฮ้ยเล่นเอาเหนื่อย เล่นเอาเหนื่อยดีเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบน ส่วนเมื่อกี้เป็นบรรยากาศข้างล่างอยู่ติดริมน้ำ แถวนี้มีภูเขาล้อมรอบเยอะนะครับ